โอ้ยเหี้ยเน็ตกู เปิดเลย
Heading out.
มันมีระบบถีบแบบวะ
มันมีไอ้เนี่ยตัววีอ่ะ
โอ้
กดวีแล้วมันจะ ควักมีดออกมา
This won't hurt.
โอเคอย่างนี้ก็ได้
Thank you, Holly.
ใช้ปืนกลดีกว่าไอ้เหี้ย
Thanks.
บอกแล้วว่าใช้ยากอะไรแบบ
กู scope ยิงจนกูเบื่อเลยอะ แบบ scope บางที scope ยิงไม่ติดด้วยไอ้เหี้ย โอ้
Taking this.
อืม
I don't know if anyone can hear me, but our settlement is gone. The infected have changed, mutated. I repeat, Evansburg is gone. No survivors.
อุ้ยมันมีพวกผีเสื้อด้วยพวกแมลงบินด้วย
เฮ้ย
เชี่ย
Intel here. Rhoda, incoming!
อืม
You see that?
ตังค์เหลือ800โอ้ยอะ อุ้ยเชี่ยมันโผล่มาอีกอะ อืม
Wrapped it up.
อืม
ใครโดนจับกัน ชื่ออะไรอะ
มันมามันมา
ชื่ออะไรอะ อะไรวะน่ะ
There.
โอเค
ตายตายตาย
มันรู้สึกน่าแต่กูรู้สึกว่ามันมีความอันตรายวะไอ้เหี้ย มันมีความ เชี่ยอีกา
Watch out, Bruiser!
Jump.
อุ้ย
What the fuck?
Fill it in.
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อุ๊ยเชี่ยมึงมาตอนไหนเนี่ย
ปัญญาก่อนแล้วกู
กูลงไปก่อนแล้วกัน
Here.
กระสุนเพียบเลย
Propane tank here. Over there?
อื้อหือ มันนะนะยิงซอมบี้เอ้ยมีบอสมีบอส
Propane tank over here.
Charger ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ยนึกว่ายิงตายแล้ว กูได้ยินมันพูดว่าบูดเลยวะ <laughs> มันตัวสีฟ้าเหรอบูดเลย
ที่ห้องเต็ม
อืม โอ้
พยาบาล
I have to patch this up. Yeah, I'm good. Walker, you ain't got an excuse for that. You wanna be fixed up or not?
แล้ว
ว่า
เข้ามาดู
อ๋อ โอเค กูว่าอันตรายแน่เลยมันได้เสียงอะไรแปลกๆนะ แถวนี้อันตรายแล้ว
Gotta reload.
นั่นไง อุ๊
There must be a way. Just have to find it.
อุ๊
Propane tank there.
อุ๊ อืม
Hey, you want ammo or what?
น้ำที่อะไรว่าไหลๆออกมานะ
Trailer here.
ไม่รู้อ่ะ
I'm who you are.
อื้อหือ ส่วนหมดอีเวนเลย อืม อืม ยิงยิงมันเลยทีนี้ มาเดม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 
This isn't good.
Easy, but we did it. Come on.
This won't hurt much.
Thank you. Thanks, Doc.
เอาหมดละ
Molotov!
Need that.
เอ้ยได้ขนม พันยา ตรงนี้มียา
The old pump station. Flamethrower!
สุนหมดแม่งเอ้ย
กู save แล้ว
เอาถึงและ อ่า
You see that?
ดีเหมือนกัน
ไม่ถึงว่าไปไกลแล้ว
Friendly fucking fire!
อืม
Propane tank.
Mine now.
Water!
เชีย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 อู้
Magazine.
เฮ้ย
Anyone need this? Got bullets. Watch it. I don't like this.
โอเค ไป let's go นี่ไงนี่ไงโจเซฟเก็บตุ๊กตามาแล้ว ไป อ๋อหมอหมอหมอ
วิ่งแม่งเลยอะไม่ยอมเดินเข้าสักที